สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัวลำโพง Marshall Emberton เนาะแบตไม่เข้าเปิดแล้วดับเอ่อเคยส่งมาซ่อมแล้วหนึ่งรอบโอเคผมเช็คให้นะครับโอเคนิ่งอืมอืมอาจจะเสียบไม่แน่นอ๋อเข้าแล้วเอามาแล้วครับโอเคนะครับผมตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะชาร์จไฟได้อะไรได้นะครับโอเคนะครับผมนะฮะลองเปิดดูนะครับโอเคนะครับเปิดได้นะครับโอเคบลูทูธนะครับโอเคโอเคเร่งเสียงโอเคนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมลองก็ยังไม่ดับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองเปิดไปเรื่อยๆดูก่อนเนาะนะฮะเปิดฟังไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะอาจจะต้องพักวิดีโอก่อนนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะนานนะฮะเดี๋ยวลองเปิดฟังดูอาการสักแป๊บหนึ่งนะครับ